เอิ้นขวัญให้
มาเอื้อนขวัญให้
ขวัญพร
อ๋อยายไหมเป็นเอิ้นเอิ้นหัวในไผก็
ไอ้พร
เป็นหยังไรพรเป็นหยัง
มันรถล้มอยู่นี่ละ
รถตำ
อ๋อรถตำอยู่นี่
ตำกันอยู่นี่
เออ
อ๋อพวกเจ้าก็เลยมาเอิ้นขวัญให้เหรอ
เขาย่าเอออันนั้นตัวของยาย
อ๋อ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
มื้อนี้ลูกบ่ได้พะนะ
ตี
อืม
อ๋อตำรวจพรนั่นติ
มันรู้ว่า เออ
เออ
อันไม่ล่มแบบไหน
จักแม่ก็บ่รู้จัก
อืม
รถรถไม่รถหรือยังรถยัง
รถมอไซค์มันนี่ละ
รถเก๋งตำพะนะ ตำมอเตอร์ไซค์
อ๋อ อ๋อรถรถเก๋งตำแล้ว
เออ
รถเก๋งละตำเขาว่า
อ๋อรถตำเขา
รถเก๋งละตำอ่ะ
รถเก๋งละตำ
ติบัดนี้อยู่บ้านนี้ติ
เออ
อ๋อเจ้าก็เลยมาเอิ้นขวัญให้ติ
มาเอื้อนขวัญ
อ๋อเป็นประเพณีเนาะ
อ่า
เออ
เอิ้นมาเอิ้นขวัญให้
หมูแกมันเบิ่งเด้อ
ก็เลยสงสัยเอาเป็นไผเนาะผู้เฒ่าสองคนก็เลยก็เลยจอดรถเบิ่ง
ฮะอยู่ว่าไหนล่ะ
อันเมื่อวานนี่ข่อยลงคู่หูเด้
โอ้แม่นบ่
แม่นครูติวครูติว
โอ้ย โอ้
ลูกลูกไงอ่อน
ย ตายแล้วจื้อบ่ได้เลย
นี่ลูกไงอ่อนลูกไงอ่อน
แล้วไม่ฉีดแล้วนะ
เอาไม่ฉีดไม่ฉีด นี่เราอยู่หัน
เอาไม่ฉีดเอาจะมานั่งเฮ็ดโดนละติ
เดี๋ยวนี้
ว่าหอดนั่งตรงนี้
เด้
เอาฉีด
แล้วนะ
เด้
มาที่จะฉีด
โนพอไปไปที่
อ่ะ เด้ เจ้าก็ต้อง
ไปแปลง
นั่งนั่ง
ยายละ
สวดมนต์ก่อนมา
ปฏิว่าสันละ
อ่าว่า พอดีลูกชายประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนะคะก็เลยแม่ก็เลยมาเรียกขวัญภาษาอีสานแล้วว่าเรียกขวัญ
จ้า
เออเอิญขวัญให้ให้ ให้มาเข้าเนื้อเข้าตัวจะได้แบบ
พรเด้อ
หาย
ทาน มาจะเด้อล่ะเอ้ยเขา
เขาบ้านเขา
เขาจีนเด้อ
เขา เขาเขา
เขาเนี่ยเขาจีนกับเทพบุตรดาก็มารักสมรักษา
จับไว้
เจ้าที่เจ้าทางกับ เทพบุตรดาก็ ไว้มาเด้อจ้าเด้อ
อ๋อถอนนั่นนี่ ถอนมาเด้อถอนเอ้ยเอาถอนเสร็จถามเลยมาเมียบ้านเมียเฮียนเฮาไปเขาลานเขาขี้ไงดีมีแห้งให้แข็งแรงคือเก่า
โอ
เด้อเอา
้ ได้แล้วได้ขวัญแล้วติเนี่ย
เออ
เอ้ยได้ขวัญแล้วได้ขวัญแล้ว
รถที่ใส่ละสู้
ฮะ นี่มอเตอร์ไซค์จ้ะนี่
เอาอีก จริงเหรอ
ว่าทางกินเอาสมควร
เอ้ย
มาเมียบ้านเมียซองเฮาเนี่ย
ไป ไปแม่บ้าน
ไปบ้านนะตองหล่ะเอ้ย
ได้ขวัญอยู่ในนี่แล้วก็เอาไปใส่แล้วติที่ไหน
ค่ะค่ะค่ะ กาสิไปผูกแขนให้
ตีผูกแขนให้ติเอาไปที่ไหน
ค่ะค่ะ เออ เออไป
มาเรียกขวัญให้ลูกนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านเอาขวัญที่อยู่ในขันนะคะ ที่อยู่ในขันที่ช้อนใส่ในขันจะเอาไปโปะลูกชายให้ฟื้นจากหมดสติ ที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนะคะ